การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ หน่วยวันแม่ ชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนบ้านหนองงูเหลือม
เด็กๆคะ วันนี้เราสวัสดีกันหรือยัง สวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ อ่ะเอามือขึ้นมา มือของฉันนั้น มีฤทธิ์เดชแปลงร่างได้หลายอย่าง ชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น มือของฉัน มีฤทธิ์เดชแปลงร่างได้หลายอย่าง ชูสองนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น อ่ะต่อไปค่ะ ชูสามนิ้ว แล้วแปลงร่างกลายเป็น อ่ะต่อไปค่ะ ชูสี่นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้างแล้วแปลงร่างกลายเป็น ปลาหมึกยักษ์อ่ะต่อไปค่ะ อ่าปรบมือให้ตัวเอง เยี่ยมมากเลยค่ะที่ วันนี้คุณครูมีนิทานเกี่ยวกับ แม่ วันแม่ อ่ามีนิทานเกี่ยวกับแม่นะคะ มาเล่าให้เด็กๆฟัง เด็กๆอยากฟังไหมลูก อยาก อ่า นิทานของคุณครูมีชื่อว่า เมียวเมียวมามาจะพาไปหา แม่ เปิดมาหน้าแรกเจออะไรคะ
ไม่เจอ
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 อ่า เมียวเมียวเสียงลูกแมวร้องหาแม่ อ่าเสียงลูกแมวร้องหาแม่ เมียวเมียวมาจะพาไปหา แม่ แก้มใสอุ้มลูกแมวทั้งสามตัว แต่อุ้มไม่ไหว แก้มใสจะทำอย่างไรดีนะ แก้มใสอุ้มลูกแมวใส่กล่องทีละตัว ทีละตัว แต่ลูกแมว ปีนออกจากกล่อง แก้มใสอุ้มลูกแมวใส่กล่องอีก ลูกแมวก็ปีนออกจากกล่องอีก แก้มใสก็อุ้มลูกแมวใส่กล่องอีก ลูกแมวก็ปีนออกอีก อ้าว อย่าออกไปสิ เมียวเมียว มามา จะพาไปหาแม่ อย่าปีนหนีสิ เมียวเมียวมา จะพาไปหาแม่ อ่า อ้าว กล่องคว่ำเลย ทำยังไงดี อ่า ใส่กล่องใหญ่อย่างนี้ปีนออกไม่ได้แล้ว อ่า เมียวเมียวมามา จะพาไปหาแม่ แก้มใสดีใจ ค่อยๆอุ้มลูกแมวใส่กล่องใบใหญ่ แล้วพาไปหา แม่ เมียวเมียว
แม่พี่
ลูกแมวมา แม่แมวอยู่ไหนเอ่ย
ที่แม่แมว บนโต๊ะแม่พี่ไหม ไม่ไม่
แม่แมวดีใจที่ได้เห็นลูกแมว ลูกแมวดีใจที่ได้กินนมแม่ แก้มใสดีใจที่ได้พาลูกแมวมาหาแม่ เมียวเมียวเมียว
หมา
อ่า นะคะ จบแล้ว สรุปแล้วแม่แมวกับลูกแมวได้เจอกันไหมคะ ได้เจอกันนะคะ แล้วก็ ลูกแมวไปไหนทำไมถึงไม่เห็นแม่แมว
เล่น
อ๋อแอบหนีเที่ยวเหมือนเด็กๆ เวลาคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่บ้านนะคะ แอบไปหนีเที่ยวได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ ถ้าจะไปไหนจะต้องบอกใคร
พ่อแม่
นะต้องบอกผู้ใหญ่
ป่านั้นน่ะที่ป่านั้นอันตรายมาก
โอ้ที่ป่าอันตรายมากเห็นไหมคะสิงบอกว่าที่ป่าอันตรายมาก
มีงูเห่า
อ่านะคะ
แล้วก็มีสิงโต
มีสิงโตด้วยโอ้โห
มีมีเสือ มี
อ่าวันนี้เด็กๆเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อย
หลังจากที่เด็กๆ ได้ฟังนิทานเรื่อง เหมียวเหมียวมามา เด็กๆ ได้ทำกิจกรรมร้อยพวงมาลัย โดยใช้กระดาษสีฟ้าม้วนเป็นวงกลม และนำมาร้อยต่อกันเป็นพวงมาลัย เด็กๆ ได้เล่นบทบาทสมมุติ นำพวงมาลัยมาไหว้แม่ เด็กๆ ได้เรียนรู้การกราบแม่ และการแสดงความรัก ที่แม่มีต่อลูกและลูกมีต่อแม่
เด็กๆคะวันนี้เด็กๆได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ อ้าวได้ฟังนิทานฟังนิทานเรื่องอะไรนะลูก อ่านิทานเรื่องเมียวเมียวมามาเดี๋ยวจะพาไปหาแม่ อ้าวหลังจากที่เด็กๆฟังนิทานแล้วเด็กๆทำอะไรต่อคะ น่า ร้อยพวงมาลัยวันแม่พวงมาลัยของเด็กๆสีอะไรลูก สีฟ้า หลังจากร้อยพวงมาลัยเสร็จแล้วเด็กๆก็ได้เล่นบทบาทสมมุติอะไรคะ อ่าเล่นบทบาทสมมุติไหว้คุณแม่ วันนี้เด็กๆเก่งมากนะคะ เด็กๆได้ฟังนิทานแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนเยี่ยมเลยนะคะปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ